เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเศรษฐีเมืองไทยรวมถึงบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยชอบไปลงทุนในมัลดีฟไปสร้างโรงแรมในมัลดีฟอสังหาที่นั่นมีดีอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะผมนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของที่หนึ่งนั่นคือตัวมัลดีฟนั่นเองต้องบอกว่าในขณะที่บ้านเราเนี่ยนะครับเกิดเหตุการณ์โควิดอย่างหนักหน่วงนะมีการปิดเมืองนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทางมัลดีฟเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ทำให้เชนโรงแรมบ้านเราที่ไปเปิดที่มัลดีฟเนี่ยนะครับกู้รายได้กลับมาอย่างกอบเป็นกำเลยหากพูดถึงเกาะที่มีความสวยเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับหนึ่งนั้นก็ต้องมีมัลดีฟอย่างแน่นอนนะซึ่งมัลดีฟเนี่ยเป็นประเทศเกาะเล็กๆกันนะครับที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดียครับซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของความน้ำใสนะครับราวกับคริสตัลเลยนะแล้วก็ประกอบไปด้วยเกาะปะการังราวพันเกาะครับอีกทั้งยังมีสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวครับซึ่งเกาะต่างๆเนี่ยนะครับมีพื้นที่ราวๆอยู่ 90,000 ตารางกิโลเมตรนะครับและมีเพียงแค่ 200 เกาะเท่านั้นนะที่มีประชากรอยู่อาศัยครับและด้วยทำเลที่เป็นเกาะแบบนี้เนี่ยน้ำทะเลใสราวกับคริสตัลแบบนี้นี่นะครับทำให้รายได้ส่วนใหญ่จากทางมัลดีฟเนี่ยมาจากทางการท่องเที่ยวนั่นเองนะคิดเป็น 60% ของ GDP เลยครับที่นี่นี่ครับขึ้นชื่อเรื่องของความหรูหรานะครับก็มีโรงแรมสปารีสอร์ทมากมายเนี่ยเข้ามาเปิดกันที่นี่นะ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับทั้งเครือของไมเนอร์นะฮะเครือของเซ็นทรัลเนี่ยนะก็ลุยเปิดโรงแรม4ดาวที่นี่ครับซึ่งหลายคนพูดถึงเกาะเนี่ยก็จะงงๆว่าแล้วมัลดีฟเนี่ยเอาพลังงานไฟฟ้ามาจากไหนนะครับคือไม่ต้องห่วงนะที่นี่เขามีโซลาร์ซีครับหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะครับเรียกว่าเป็นโรงไฟฟ้าลอยทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับอยู่ที่ทางมัลดีฟที่นี่ฮะเอาจริงๆเนี่ยหลายคนคงคาดไม่ถึงเลยนะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของมัลดีฟเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับในปี 2562 ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปท่องเที่ยวที่มัลดีฟเกาะเล็กๆตรงนี้เนี่ยถึง 1.7 ล้านคนเลยทีเดียวครับซึ่งหากมองในฝั่งของการลงทุนนะครับมัลดีฟเนี่ยเป็นที่ที่หนึ่งที่มีราคาค่าเช่าต่อคืนค่อนข้างสูงอีกทั้งนะครับไม่ต้องกลัวว่าห้องจะพังนะเพราะว่านักเดินทางเนี่ยยินดีที่จ่ายประกันในการเข้าพักห้องเหล่านี้ด้วยถ้าเกิดความเสียหายนะครับหมายความว่าในฝั่งของทาง landlord เนี่ยไม่ต้องกลัวของจะพังครับก็คือได้รับประกันเต็มตัวฮะนอกจากนี้นะครับทางมัลดีฟเนี่ยก็มีการเสนอสิทธิพิเศษด้านภาษีแก่นักลงทุนด้วยนะครับรวมถึงยกเว้นอากรขาเข้าแล้วก็ภาษีจากกำไรนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยต่างชาติอยากจะมาลงทุนที่มัลดีฟเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายโรงไปเปิดที่นั่นนะครับอันดับหนึ่งก็คือดุสิตธานีอินเตอร์เนชั่นแนลนะซึ่งมี2โรงแรมด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือโรงแรมดุสิตธานีมัลดีฟนะครับและก็โรงแรมดุสิตธานีเดวารานามัลดีฟครับซึ่งในฝั่งของเครือ Minor International เนี่ยครับก็มีโรงแรมที่นี่เหมือนกันนะคือ Minor เนี่ยก็ทำหลายอย่างนะครับเช่นทั้งโรงแรมอาหารเช่นอาหารต่างๆนาตามห้างเนี่ยก็ของ Minor ทั้งนั้นครับ Minor เนี่ยมีโรงแรมถึง6แห่งเลยนะฮะที่มัลดีฟครับซึ่งยกตัวอย่างในของเครือ Minor นะครับเขามีการก่อสร้างเนี่ยคาดว่าประมาณ 1.5 แสนเหรียญสหรัฐต่อห้องนะครับหรือราว 5.25 ล้านบาท ลงทุนห้องละ 5 ล้านนั้นก็เรียกว่าไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับ ส่วนค่าที่พักเนี่ยสูงถึง 400 เหรียญต่อคืนนะครับหรือราว 1.4 หมื่นบาท ซึ่งต้องลงทุนถึง 200 ห้องนะครับรวมถึงอัตราการเข้าพักประมาณ 70%เนี่ยถึงจะทำกำไรคุ้มทุนกับสิ่งที่ลงไปครับและในฝั่งของในเมืองไทยยังไม่จบนะครับยังมีในเครือของเซ็นทรัลนะก็เป็นกลุ่มของทางเซ็นทรัลนะครับมีโรงแรมในมัลดีฟถึง 2 แห่งเลยครับหากพูดถึงฝั่งการลงทุนนะครับนักวิเคราะห์ก็ได้มองว่าโอกาสการลงทุนในมัลดีฟยังคงเติบโตนะเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวที่เติบโตมากขึ้นทุกๆปีครับคือตัวมัลดีฟเองเลยนะครับมี GDP ที่เติบโตราวๆปีละ 8.4% ทุกๆปีนะครับและสัดส่วนส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากการท่องเที่ยวครับปัจจุบันอย่างที่บอกไปว่ามีนักท่องเที่ยวราวๆ 1.7 ล้านคนต่อปีนะครับแต่คาดการณ์ในอนาคตจะถึงสูง 2.5 ล้านคนต่อปีครับและหากพูดถึงราคาทรัพย์สินในมัลดีฟนะครับจะโตต่อปีต่อเนื่องเนี่ยปีละ 10% เลยทีเดียวก็เติบโตตามรายได้ที่เข้ามาได้นะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นด้วยครับปกติประเทศที่เป็นกลุ่มเกาะพวกนี้เนี่ยก็จะมีราคาที่เติบโตสูงอยู่แล้วนะครับอย่างแรกเลยคือเกาะเนี่ยมันมีพื้นที่ติดทะเลค่อนข้างเยอะและเราก็รู้ดีว่าพื้นที่ติดทะเลพื้นที่ติดหาดพวกนี้เนี่ยมันมีมูลค่าค่อนข้างสูงในเชิงการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงเนี่ยมัลดีฟเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเชิงอนุรักษ์นะครับก็คือธรรมชาติสดใสเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างหายากมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วจึงทำราคาได้มากนั่นเองหมายความว่าเราไม่ต้องไปตกแต่งอะไรให้มากเลยเนี่ยก็คือธรรมชาติมันดีอยู่แล้วนะครับในอีกทางนึงคือลงทุนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะแล้วก็เน้นธรรมชาติอย่างเช่นในเครือของทางเซ็นทรัลเองเนี่ยตัวอาคารตัวอสังหาก็ไม่ได้ดูหวือหวาอะไรนะครับก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับบังกะโลเน้นสัมผัสธรรมชาติในตัวน้ำเนี่ยเป็นสำคัญครับอีกทั้งยังมีประเด็นเรื่องของภัยธรรมชาติอีกนะที่เขามองว่าน้ำถ้าขึ้นสูงเนี่ยมัลดีฟอาจจะไม่อยู่แล้วก็เป็นไม่ได้นะรีบเที่ยวไว้ก่อนจะไม่มีเที่ยวนะครับซึ่งในฝั่งของตัว FDI นะครับหรือว่า Foreign Direct Investment เนี่ยเม็ดเงินที่มาลงทุนจากข้างนอกของมันก็มีการเติบโตขึ้นอย่างช้าๆครับก็คือมีสะดุดนิดหน่อยในช่วงโควิดแต่ว่าก่อนหน้านี้จะเติบโตโดยตลอดนะครับสิ่งน่าสนใจก็คือว่าจำนวน 1.7 ล้านคนที่มาท่องเที่ยวมัลดีฟนี่นะครับ 23% เนี่ยเป็นชาวเอเชียนะและเป็นคนไทยกว่า 16,000 คนเลยครับและเพิ่มขึ้นมามากถึง 1,800% นะครับจากเมื่อก่อนเลยนะมีคนมาเที่ยวแค่ 900 คนต่อปีเท่านั้นและซึ่งระยะเวลาในการพักที่มัลดีฟนี่นะครับปกติ 1 คนที่เข้ามาเนี่ยก็จะพักประมาณ 6 วันนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีการเพิ่มนะจำนวนไปถึง 8 วันเลยทีเดียวครับหมายความว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมากขึ้นไม่พอนะและคนที่พักก็พักนานขึ้นด้วยนะครับซึ่งชัดเจนว่ายิ่งอยู่นานก็ยิ่งเสียเงินก็ยิ่งทำให้รายได้ของมัลดีฟเนี่ยเพิ่มขึ้นครับก็ถือว่านี่คือเป็นแหล่งสำคัญเลยนะครับของทางเครือโรงแรมในไทยแล้วก็เครือโรงแรมอื่นๆจากต่างประเทศที่เข้ามากอบโกยเงินในทางมัลดีฟนะครับแต่ที่มากกว่านั้นหลายคนก็งงว่าเฮ้ยเราจะคนธรรมดาจะไปลงทุนมัลดีฟได้ยังไงซึ่งจากการรายงานของ CBRE เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามันก็มีโครงการลงทุนอสังหาไปเป็น IP นะหรือว่าเป็น Investment Property นะครับอันนี้คล้ายๆกับทางบ้านเราแหละที่มีคอนโดที่แบบการันตีผลตอบแทนหรือว่าเป็น profit sharing มาแบ่งตังกันนะฮะอสังหาหลังๆอย่างที่คุณเห็นอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็ขายเป็นหลังๆได้เลยนะแล้วถ้าเขาเก็บเงินเก็บตังค์ได้เนี่ยก็มีมาแบ่งกันนะครับก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนโรงแรมที่มัลดีฟนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องแบบทำเองใหม่ทั้งหมดนะซึ่งมีการบริหารโดยแบรนด์นะครับอย่างเช่นแบรนด์ของโชเนวาฟูชินะครับของทางญี่ปุ่นนะเครือนี้ก็บริหารแบรนด์ในมัลดีฟนะครับซึ่งการันตีผลตอบแทนสูงถึง 7% ครับอย่างเช่นโครงการนี้ก็มีพูลวิลล่าอยู่บนเกาะอยู่ 8 หลังนะครับแล้วก็มีอยู่บนน้ำเนี่ยกว่า 51 แห่งครับ ซึ่งกฎหมายของทางมัลดีฟเนี่ยก็มีการอนุญาตนะครับให้ทางรีสอร์ทเนี่ยสามารถขายหรือเช่าช่วงต่อให้นักลงทุนบุคคลทั่วไปได้ด้วยนะมันเลยเกิดเป็นการโมเดลลงทุนแบบใหม่นั่นเองที่มัลดีฟนะครับและนี่คือสิ่งที่เอามาฝากกันสำหรับการลงทุนทั่วไปกับอสังหาริมทรัพย์นะครับหวังว่าทุกคนจะรับไอเดียมิติมุมมองในการลงทุนอสังหาของตัวเองนะนี่ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าใครอยากสนใจเรื่องของคอร์สอสังหาริมทรัพย์3ใน1นี้นะผมก็มีการเปิดคอร์สรุ่นที่12แล้วนะครับกด add ไลน์ที่ @kimpropertylive นะครับหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยเนาะสุดท้ายนะครับถือได้นานกว่าก็รวยกว่านะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนไม่กี่อย่างที่รายย่อยมีแต้มต่อรายใหญ่ ทั้งเรื่องของสิทธิพิเศษด้านภาษี กู้ได้นานและก็ดอกเบี้ยต่ำ เศรษฐีมากมายสร้างตัวมาจากอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากการใช้เครดิต เครดิตที่ดีเปรียบเสมือนใบเบิกทางในวงการ และถ้าคุณมีมันอยู่แล้ว สิ่งนี้เป็นเสมือนทองคำเลย หากมีแผนการที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถลงทุนสำเร็จในอสังหาริมทรัพย์ได้ สามารถเริ่มเรียนรู้ได้จากบทเรียนที่ผมให้ฟรีนะครับในช่องนี้ หรือว่าถ้าใครสนใจสัมมนาสดเนี่ยได้เจอกันตัวเป็นๆและก็ความรู้เชิงลึกประหยัดเวลาได้มากมาย สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของคอร์สนะครับได้ที่ LINE @kimpropertylife ข้างล่างนี้ได้เลยครับ